สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้บินเดี่ยวเที่ยวไทยจะพาเพื่อนๆไปที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดนี้ก็เป็นที่รู้จักกันของบรรดาคอหวยทั้งหลายนะครับ แบบนี้เองที่ทำให้บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็ไม่มีโอกาสพลาดนะครับ ยังไงก็ต้องไปให้จงได้นะครับ ไปดูที่ว่าตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วราย จะแม่นสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับ การเดินทางเราใช้ถนนรัชดาข้ามสะพานพระรามห้าเข้าถนนจรัญสนิทวงศ์เดินทางมาเรื่อยๆจนถึงแยกบางพลัดแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเพื่อเข้าถนนสิรินธรแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ ตรงไปก็จะเป็นถนนบรมราชชนนีนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับทางไปนครปฐมนะครับพอถึงแยกที่จะไปสามพรานเราก็ชิดซ้ายนะครับเพื่อเข้าถนนเพชรเกษมครับเราเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรเกษมนะครับ จากสามแยกบายพาสเพชรเกษมเราก็จะตรงไปประมาณสองกิโลเมตรแล้วก็เตรียมตัวกลับรถตรงสามแยกแรกนะครับนี่ครับกลับรถตรงนี้เราจะกลับรถตรงถนนเพชรเกษมไปประมาณหกร้อยเมตรแล้วก็เตรียมชิดซ้ายนะครับนี่ครับไปตามป้ายเลยครับชิดซ้ายชิดซ้ายแล้วก็วิ่งตรงยาวไปเลยนะครับสองข้างทางก็เป็นต้นไม้เขียวชอุ่มสวยงามมากครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับถึงแล้วครับเราตั้ง จี พี เอส มาง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆนี่ครับถึงหน้าวัดนะครับเตรียมเลี้ยวขวานะครับช่วงนี้โควิดนะครับมีการตรวจเข้มนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องโดนตรวจเหมือนกันนะครับวัดไข้วัดประหลอดก่อนนะครับนี่ครับอ่าผ่านได้นะครับถึงแล้วครับเดี๋ยวเราหาที่จอดกันนะครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่เดี่ยวที่ไทยก็พาเพื่อนๆมาที่วัดสว่างอารมณ์นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับเห็นว่าที่นี่มีเลขเด็ดๆจากตาทองงิ้วรายนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดแล้วครับภายในวัดนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากครับกว้างใหญ่ไพศาลมากครับในบริเวณก็จะมีแม่ค้าขายหวยขายลอตเตอรี่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าตาทองงิ้วรายอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวไปถามแม่ค้าก่อนนะครับ นี่นะครับคือบริเวณ ศาลาที่เราจะไปไหว้ตาทองงิ้วรายกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้ขายอะไรบ้างอ๋อนี่ จะผมจะไปไหว้ตาทองงิ้วรายอ่ะ อยู่ด้านบนนะฮะ ขอบคุณมากครับ
ก็ได้รับคำแนะนำจากแม่ค้านะครับว่าตาทองนิ้วรายต้องเดินตรงไป
ครับเดี๋ยวเราจะไหว้ตาทองงิ้วรายกันนะครับ
สองข้างทางที่เดินไปก็จะมีแต่
นี่ครับ
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ มากมายเลยครับ
นี่แผงลอตเตอรี่นะครับ
ก็เป็นธรรมดาของวัดดังเรื่องเลขหวยนะครับก็ต้องมี นักเสี่ยงโชคเยอะมีคนซื้อก็ต้องมีคนขายนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เยอะมาก
เชิญนะครับยี่สิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไปห้าสิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป
นะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้ตาทองงิ้วรายกันนะครับ
หยอดหนึ่งร้อยเอาพระไตรกับสังฆทานไปเนาะเออ ใครจะบริจาคพระสารก็ถุงละห้าเองนะจุดธูปสามดอก
นี่นะฮะ
ก็เป็นเสียงประกาศจากอาจารย์แป๊ะนะครับว่า
ตรงนี้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สามดอก
ตรงนี้ก็จะมีองค์เทพทันใจนะครับ
การทำบุญต่างๆนี่ แล้วแต่จิตศรัทธานะครับ มีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาทก็สามารถทำสังฆทานได้นะครับ
ไปห้าสิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป หยอดหนึ่งร้อยเอาพระไตรกับสังฆทานไป
นี่ครับ
ถวายสังฆทาน
นี่นะครับมุมนี้ก็เหมาะสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ
ถุงละห้าสิบบาทห้าสิบบาท
นี่แสดงว่าบนบานศาลกล่าวได้อย่างใจนะครับมีของมาแก้บนกันมากมายเลยนะครับ สังเกตดูจากข้างๆนะครับ จะมี
ยี่สิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป
คนที่มาแก้บนกันเยอะมากนะครับ
ห้าสิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานหลอดไฟสังฆทานยาเปล่า
นี่ครับตรงนี้คือ
เอาจะถวายสังฆทานแค่เลยจ้าไม่ต้องลังเลโอ้ยใจจ้า
คนที่เขา ขอ บนบานศาลกล่าวแล้วได้ครับเขาก็จะเอาชุด
ยี่สิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป
ทหารนะฮะ เด็ก
ห้าสิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทาน
ๆเอามาแก้บนกันนะครับเยอะแยะเลยครับนี่ครับ
หยอดหนึ่งร้อยเอาพระไตรกับสังฆทาน
มีมอเตอร์ไซค์เลยครับสวยหรูครับ
แวะได้เลยจ้าถวายสังฆทานเนาะ
ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นองค์พระตีมูลติ
หยอดร้อยเอาพระไตรกับสังฆทานไป คนที่ถวายสังฆทานจุดธูปหกดอกครับหกดอกซ้ายมือไหว้พระ
และนี่ก็คือศาลาตาทองงิ้วรายที่แม่ค้าเขาแนะนำให้เรามากันนะครับว่าตาทองงิ้วรายอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าศาลา
เขาเรียกบาทาลกเปิด
ที่
ลกเปิดเขาก็ผ่อนสัญญา
รูปปั้นของตาทองนิ้วรายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูนะครับว่า
ก็ยางแม่ที่ยางแม่จะถูกมาเปิด
เป็นอย่างไรนะครับบินเดี่ยวเที่ยวไทยก็ไม่เคยมากันครับนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับที่นี่
ถุงละห้าสิบบาทเนาะใครจะบริจาคข้าวสารก็ถุงห้าสิบบาทเขาแจกบ้างไอ้ห่า
ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ตาทองนิ้วรายกันนะครับ
ลูกที่แจก ยี่สิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป ห้าสิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานคนที่ดอกบัวยกคนละชุด คนที่มีดอกบัวนะ ต้องเอาคนละชุดเพราะเทวดาใครเทวดา
ตรงนี้จะมีกลองให้เราตีนะครับ
ถวายสังฆทานเชิญครับ หยอดตู้
ครับแล้วก็
ยี่สิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป
ตีของเอาเรื่องเอาชัยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ห้าสิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป
รวยรวยรวยนะครับ
หยอดหนึ่งร้อยเอาเท่าไหร่ ยี่สิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป
เพื่อ เพื่อชัยชนะ
ห้าสิบบาทหยอดตู้ยกสังฆทานไป
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นองค์เทพทันใจนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือพระพุทธเจ้าน้อยนะครับหรือ พระพุทธเจ้าน่าจะเป็น ปางที่ประสูตินะครับ เขาเรียกกันพระพุทธเจ้าน้อยนะครับ
นี่ก็คือเซียนแปะลงสีนะครับส่วนข้างหลังเซียนแปะลงสีก็จะเป็นหัวพ่อแก่นะครับ แล้วก็รอบๆด้านข้างก็จะเป็น บุรพาจารย์นะครับ นี่ครับเป็นพระเกจิดังนะครับ ที่นี่มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ คนเข้ามาแก้บน ตาทอง งิ้วลายนะครับ นี่ฮะ เป็นทำบุญลงศพด้วยนะครับนี่ครับตาทองงิ้วลายอยู่ตรงนี้ครับ
ครับตรงนี้คือเราจะทำบุญให้กับตาทองงิ้วลายนะครับ เราจะเอาเงินนี้ใส่ไปสองใบนะครับอธิษฐานเอานะครับแล้วก็เราก็ดึงกลับมาใบหนึ่งเอาไว้เป็นขวัญถุงเรานะครับเพื่อที่จะให้เราได้โชคดีตลอดไปนะครับเดี๋ยวบินเดียที่ไทยจะเอาเงินนี้อธิษฐานแล้วก็ใส่ไปที่มือของตาทองงิ้วลายนะครับตามความเชื่อนะครับเมื่อกี้ถามพี่พี่ก็บอกมาอย่างนี้นะครับ
ครับก่อนใส่ก็ให้เราอธิษฐานก่อนนะครับ เอาใส่ไปที่มือของตาทองงิ้วลายนะครับ แล้วเราก็ดึงกลับมาใบหนึ่ง เอามาเป็นขวัญถุงนะครับดูตัวเลขนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับคือเงินที่เราดึงกลับมาใบหนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้มีให้เสี่ยงโชคด้วยนะครับ มีลูกปิงปองหมายเลขอยู่ในตะข้องนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสี่ยงโชคในการ ค้นหาเลข ที่เป็นมงคลที่สุดนะครับดูนะครับว่าวินเดียที่ไทยจะจับได้เลขเบอร์อะไรบ้างนะครับเอาสามตัวตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับ ออกมาแล้วนี่ครับโอ้โห ชัดไหมครับ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ชัดมากนะครับ เดี๋ยวมีเขย่าติ้วหมายเลขนะครับ นี่ครับติ้วหมายเลขโอ้โหชัดเป๊ะเลยครับ เลือกเอานะครับว่าใครชอบเลขไหนนะครับนี่คืออ่างน้ำมนต์นะครับ ใครมองเห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมกระซิบบอกบินเดี่ยวเที่ยวไทยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือ พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมานะครับ ตรงนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมากราบไหว้ท่านนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปบูชาเครื่องสักการะบูชากันนะครับเรา ใช้ชุดใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อจะเอาไป ถวายท่านนะครับ เดี๋ยวเราจุดธูปก่อนนะครับ ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วรู้สึกขนลุกนะครับเหมือนมีมนต์ขลัง คล้ายๆเสียงบายศรีสู่ขวัญของพี่น้องชาวภาคอีสานเลยครับ สมัยเด็กๆบินเดี่ยวเที่ยวไทยได้ยินบ่อยนะครับ และมุมนี้ก็มีเซียมซีให้เราได้เขย่าเพื่อหาเลขเด็ดกันอีกนะครับดูด้วยครับจะได้เลขอะไรนะครับ นี่ครับ ได้เลขมาแล้วครับบินเดี่ยวเที่ยวไทยก็ไม่เคยพลาดทุกงานเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปของวัดใหญ่สว่างอารมณ์ที่บินเดี่ยวเที่ยวไทยได้พาเพื่อนๆเข้ามากราบไหว้บูชาพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมากันนะครับและเราก็ยังได้ขึ้นไปขอพรตาทองงิ้วลายกันบนศาลานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเสี่ยงโชคกันนะครับชอบเลขดีเลขเด่นก็ต้องมาที่นี่กันเลยนะครับวัดสว่างอารมณ์นครปฐมนะครับบินเดี่ยวเที่ยวไทยแนะนำเลยนะครับส่วนตัวเลขเสี่ยงทายที่บินเดี่ยวเที่ยวไทยได้นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับก่อนกลับบ้านเดี๋ยวเราจะแวะวัดศรีสะทองกันนะครับเพื่อจะไปไหว้พระราหูกันเราจะได้โชคดีเดินทางปลอดภัยกันนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาถึงประตูทางเข้าของวัดศรีสะทองแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วไปวันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศทั่วไปก็คือฝนข้างนอกตกหนักเลยนะครับพอมาถึงฝนก็ตกหนักเลยตอนนี้เราจะไปจุดธูปแล้วก็ไหว้พระราหูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้ให้ทำบุญต่างๆนะครับเติมน้ำมันเผาศพทำบุญซื้อที่ดินถมที่ดินถวายเป็นธรณีสงฆ์ทำบุญสร้างศาลาร้อนทำบุญ ผู้สูงอายุทำบุญอาหาร ทำบุญสร้างอาคารโรงเรียนอนุบาล ทำบุญสร้างโรงเรียนวัดศรีสะทองนะครับ นี่คือพระราหูนะครับ ก็จะมีเพลงที่ ไพเราะมากครับ
ตอนนี้เราก็จะมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ บริจาคโลงศพกันนะครับ
มานครปฐมทั้งทีขาดไม่ได้ก็คือส้มโอนะครับเราต้องแวะซื้อส้มโอกลับบ้านกันนะครับ นอกจากส้มโอแล้วยังมีข้าวหลามขายนะครับเจ้านี้ น่าสนใจครับ
อะไรขายมั่งอ่ะ
อันนี้สามกระบอกร้อยค่ะ
ฮะ
สามกระบอกร้อยค่ะ มีข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำ
เอาข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำนี่
อ่าข้าวเหนียวดำ
เอากี่กระบอก
โอ้กินคนเดียวกินหมดไหมเนี่ยพี่จะซื้ออย่างอื่นด้วยได้ปะกระบอกเท่าไหร่
กระบอกเดียวสี่สิบค่ะ
อ่ากระบอกหนึ่งกระบอกดำนะ แต่ก็เสียดายนะสามบอกดีกว่าเอาไปฝากเขาอีกสองบอก <laughs> สามบอกร้อยใช่ปะ เออ อันนี้ลูกกี่บาทบ้างเนี่ย มีทองอะไรมั่ง
มีทองดีมีข่าวน้ำผึ้งอันนี้เป็นทับทิมสยาม
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ลงยูทูบได้ป่ะ อะไรครับสมโบอันนี้พันอะไร
อันนี้ทับทิมสยามครับ
อ๋อสยามสุดยอด
ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับบินเดี่ยวเที่ยวไทยและไม่พลาดในการชมคลิปหน้าก่อนใครนะครับ